เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องการทำงานของเทอร์โบกัน นี่คือเทอร์โบ เทอร์โบจะมีนี่คือคอมเพรสเซอร์ที่เอาไว้อัดอากาศ ตัวนี้ก็จะมีใบพัดเอาไว้อัดอากาศ อันนี้คือ turbine เอาไว้ให้ความร้อนมันมาผลักจากเครื่อง ให้ความร้อนจากเครื่องมาผลักไอเสีย เดี๋ยว อันนี้คือเทอร์โบ อันนี้คือ turbine เดี๋ยวขออนุญาตลบก่อน สมมติ เดี๋ยวก่อน สมมติอันนี้เป็นเครื่องนะ อันนี้เป็นเครื่อง แล้วอันนี้คือท่อ อันนี้คือท่อไอเสีย อันนี้คือท่อไอดี ปกติท่อไอดีมันจะต่อมาที่เครื่องเลย แต่มันจะ อันนี้มันจะต่อไปที่กรองอากาศ อันนี้คือกรองอากาศ ท่อไอดีมันจะอยู่ตรงนี้ ท่อไอดีมาตรงนี้ แทนที่มันจะเข้าเครื่อง มันไม่ได้เข้า มันจะไปเข้าเทอร์โบ เทอร์โบมันจะหันแบบนี้ มันจะเข้าทางนี้ แล้วพอมันเข้ามาปุ๊บ เทอร์โบมันก็จะดูดอากาศปั่น แล้วมันก็จะเหวี่ยงมาทางนี้ นี่ เหวี่ยงมาทางตรงนี้ มันจะเหวี่ยงมาทางตรงนี้ แล้วมันก็จะเหวี่ยงเข้าเครื่อง เพื่อให้เครื่องมันได้รับอากาศมากขึ้น แล้วเครื่องก็จะแรงขึ้น แล้วพอเครื่องแรงขึ้น เทอร์โบจบแล้วนะ แล้วก็จะไปที่ turbine พอเครื่องแรงขึ้น ไอเสียมันก็จะเยอะขึ้น มันก็จะ อันนี้ไอเสีย มันจะไปหมุน turbine ซึ่งต่ออยู่แบบนี้ มาแบบนี้ เดี๋ยว อันนี้สมมตินี่คือ turbine สมมตินี่คือเทอร์โบ มันจะมีแกนตรงกลาง แล้วก็มีน้ำมันหล่อ ถ้า turbine หมุนเทอร์โบก็จะหมุน มันก็จะมีจุก พอ turbine หมุนเร็ว เทอร์โบก็จะหมุนเร็ว ก็จะอัดอากาศได้เยอะ นี่ อันนี้คือใบพัด ไอเสียจะเข้ามาทางนี้ นี่ ไอเสียจะเข้ามาทางนี้ แล้วมันก็จะไปปั่นใบ turbine ให้มันหมุนด้วยความเร็วสูง แล้วพอหมุนด้วยความเร็ว มันก็จะไปหมุนใบเทอร์ แกนที่ต่อมันก็จะไปหมุนใบเทอร์โบ ใบเทอร์โบมันก็จะอัดอากาศได้แรง มันก็จะอัดอากาศได้เยอะขึ้น พอเข้าเครื่อง เครื่องแรงมากกว่าเดิม มันก็จะไปที่เทอร์ไบน์ไอเสียก็จะต่อเข้าเทอร์ไบน์แล้วก็ เทอร์ไบน์มันก็จะมีใบพัดมันก็จะเหวี่ยง มันก็จะ พ่นออกไปทางท่อไอเสีย แล้ว พอพ่นออกไปทางท่อไอเสียก็ออกท่อไอเสีย คือยิ่งเราเหยียบคันเร่งเยอะ เยอะ รถก็จะยิ่งแรง เพราะว่า มีไอเสียเยอะ มันก็จะเทอร์โบก็จะหมุนเร็ว มันก็จะอัดอากาศได้เยอะ แล้วพออากาศได้เยอะ เครื่องรถมันก็จะแรง แล้วไอเสียก็เยอะ วนแบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆ เออ ลืมบอก ก่อนที่มันจะไปเข้าเครื่อง ก่อนที่อากาศจากเทอร์โบมันจะเข้าเครื่องอะ มันจะ อะ นี่ อันนี้คือเทอร์โบ นี่คือเทอร์โบ ก่อนที่มันจะเข้าเครื่อง อันนี้คือโครง มันจะไปต่อกับอินเตอร์คูลเลอร์ เพราะว่าอากาศที่อัดจากเทอร์โบมันจะร้อนมาก และยิ่งอากาศเย็นมันก็จะจุดระเบิดได้ดี มันเลยต้องไปผ่านอินเตอร์คูลเลอร์ที่อากาศไหลผ่านจากหน้ารถ แล้วก็ขับเข้าไปในเครื่อง แล้วก็ทุกอย่างเหมือนเดิม โอเค จบแล้ว ขอบคุณครับ